สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คอร์สบัญชีต้นทุนเพื่อการตัดสินใจนะคะ คอร์สนี้เนี่ยจะเป็นคอร์สการอบรม CPD ออนไลน์ที่ท่านที่เป็นผู้ทำบัญชีและผู้สอบบัญชีสามารถเก็บชั่วโมง CPD ได้กับทางเว็บไซต์ thaicpdathome.com นะคะ บัญชีต้นทุนเพื่อการตัดสินใจเนี่ยหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่น่าสนใจสำหรับทุกท่านเลย เพราะอะไร ทุกท่านลองสังเกตดูนะคะ เวลาที่ธุรกิจธุรกิจหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยจะต้องมีช่วงเวลาที่จะต้องตัดสินใจสำหรับผู้ประกอบการหลาย ๆ เรื่องเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจว่าจะซื้อสินค้าจากซัพพลายเออร์รายไหนดีนะคะ ในฝั่งการขายก็อาจจะเป็นการตัดสินใจว่าเราควรจะตั้งราคาขายสินค้าที่เท่าไหร่ดีนะคะ หรือในฝั่งการผลิตเนี่ยเราควรจะตัดสินใจที่จะผลิตสินค้าเท่าไหร่และเมื่อไหร่ดีนะคะ หลาย ๆ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจทุกท่านลองสังเกตดูดีๆนะคะ เรื่องเหล่านี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ข้อมูลเกี่ยวกับการบัญชีต้นทุนนะคะ ซึ่งข้อมูลของการบัญชีต้นทุนน่ะถ้าสมมติว่าทุกท่านยังไม่มีความเข้าใจหรือว่ายังมีความเข้าใจที่ไม่ดีพอเนี่ยก็อาจจะนำข้อมูลเหล่านั้นไปใช้ในการตัดสินใจที่ยากลำบากนะคะ ทีนี้เนี่ยนอกจากข้อมูลของบัญชีต้นทุนแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีเครื่องมือในการช่วยตัดสินใจใช่ไหมคะสำหรับเครื่องมือที่ช่วยในการตัดสินใจเนี่ยก็ต้องเลือกเครื่องมือให้ถูกต้องนะคะ เพื่อที่เราจะได้ตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยเราจึงพัฒนาหลักสูตรนี้ขึ้นมานะ หลักสูตรนี้มีชื่อว่าบัญชีต้นทุนเพื่อการตัดสินใจนะคะ สิ่งที่เราจะเรียนรู้กันในคอร์สนี้ก็คือว่าจะเป็นการปูพื้นฐานความเข้าใจเกี่ยวกับการบัญชีต้นทุนนะ ว่ามันคืออะไรและมันเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจของเราอย่างไงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราจะนำพาทุกท่านไปสู่ตัวอย่างการตัดสินใจที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆในธุรกิจด้วยนะคะ ทีนี้เราลองมาดูเนื้อหาหลักสูตรกันบ้างนะว่าเนื้อหาหลักสูตรเราเนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมดกี่ part และแต่ละ part จะเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะคะ ลองไปดูกันทีละ part เลยค่ะสำหรับ part แรกนะคะ เราจะปูพื้นฐานความเข้าใจเกี่ยวกับบัญชีต้นทุนเนาะ บางท่านเนี่ยพอจะรู้แล้วแหละว่าบัญชีต้นทุนเนี่ยคืออะไร แต่บางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าบัญชีต้นทุนจริงๆแล้วเนี่ยมันแตกต่างจากบัญชีการเงินและบัญชีบริหารยังไงนะคะ และแนวคิด concept สำคัญเกี่ยวกับบัญชีต้นทุนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้างนะคะและที่สำคัญเมื่อจบจาก part ที่ 1 ไปนะคะ ทุกท่านพอจะเข้าใจแล้วแหละว่าทำไมบัญชีต้นทุนจึงสำคัญนะคะ แล้วก็เพราะอะไรเราจึงเรียนหลักสูตรนี้กันนะคะ ถัดมานะคะเรามาดูเกี่ยวกับการจำแนกประเภทต้นทุนใน part ที่ 2 กันบ้างเนาะ ซึ่ง part ที่ 2 เนี่ยเราจะเรียนรู้วิธีการจำแนกประเภทต้นทุนแบบต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานเนาะ บางทีเนี่ยการจำแนกต้นทุนอาจจะจำแนกตาม objective หรือว่า วิธีการระบุต้นทุนนะคะ หรือบางครั้งบัญชีต้นทุนอาจจะจำแนกแตกต่างออกไปสำหรับธุรกิจผลิต หรือในบางทีการจำแนกบัญชีต้นทุนเนี่ยจะจำแนกเพื่อวัตถุประสงค์ของการจัดทำรายงานทางการเงินนะคะ ซึ่งการจำแนกต้นทุนที่เราจะเรียนทั้งหมด 5 แบบเนี่ยมันจะเป็นพื้นฐานของการนำข้อมูลเหล่านี้ จัดแบ่งประเภทให้ถูกส่วนและนำไปตัดสินใจในท้ายที่สุดเนาะ ซึ่งหลังจากที่จบจาก part ที่ 2 ไปเนี่ยทุกท่านก็พอจะทราบแล้วแหละว่าการจำแนกประเภทต้นทุนเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ประเภท แล้วเราสามารถจำแนกต้นทุนได้อย่างไรบ้างนะคะ สุดท้ายเราไปทำแบบฝึกหัดกันในบทนี้นะคะ ถัดมานะคะ พอเราจำแนกประเภทต้นทุนเสร็จนะ เราลงลึกมาถึงเกี่ยวกับวิธีการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างต้นทุนปริมาณแล้วก็กำไรกันบ้างเนาะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย การที่เราทราบต้นทุนเนี่ยอาจจะช่วยให้เราคาดคะเนราคาสินค้าขายได้นะคะ ซึ่งวิธีการกำหนดราคาสินค้าขายเนี่ยเราจะทำยังไงนะคะ รวมไปถึงวิธีการวิเคราะห์จุดคุ้มทุนนะคะ หรือวิเคราะห์ส่วนของความปลอดภัยของกิจการเนี่ยเราทำได้อย่างไรบ้างนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ย เรายังเจาะลึกไปถึงการวิเคราะห์โครงสร้างต้นทุนและความเสี่ยงในการดำเนินงานด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับบทนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับผู้ทำบัญชีหรือผู้สอบบัญชีหรือเจ้าของกิจการก็แล้วแต่เนาะที่กำลังจะเริ่มต้นที่จะวิเคราะห์ว่าควรจะขายสินค้าชนิดนั้นหรือชนิดนี้ดีหรือว่าจะผลิตสินค้าชนิดนั้นหรือชนิดนี้ดีหรือเปล่าและควรจะตั้งราคามันเท่าไหร่และเมื่อไหร่มันจะเป็นจุดคุ้มทุนของเรานะคะ ซึ่งเราก็จะได้เรียนกันใน part ที่ 3 part นี้นะคะและต่อท้ายกันด้วย part ที่ 4นะ part ที่ 4เนี่ยเป็น part สุดท้ายของบทเรียนนี้นะซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับการนำข้อมูลในการตัดสินใจเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับการทำงานจริงแล้วนะคะเทคนิคการตัดสินใจเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะรวมไปถึงแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับต้นทุนเพื่อที่จะไปใช้ในการตัดสินใจเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะซึ่งเราได้ยกตัวอย่างเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมาหลายเหตุการณ์เลยนะไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจว่าควรจะเปลี่ยนเครื่องจักรเก่าด้วยเครื่องจักรใหม่ดีไหมนะคะเราจะต้องดูจากอะไรนะคะการดำเนินงานต่อหรือยกเลิกกิจการดีนะคะในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยจะต้องตัดสินใจแล้วว่าควรจะหยุดหรือไปต่อกับกิจการนี้หรือกับสายงานนี้นะคะถัดมานะคะเป็นการตัดสินใจว่าเราควรจะผลิตสินค้าชนิดนี้เองหรือสั่งซื้อจากบุคคลภายนอกนะคะบางทีเราอาจจะต้อง outsource หรือว่าซื้อสิ่งของจากบุคคลภายนอกเนี่ยแต่เราก็ไม่แน่ใจเนาะว่ามันจะคุ้มค่าไหมนะคะวิธีการตัดสินใจเนี่ยจะอยู่ใน part นี้นะคะแล้วก็กรณีที่บางกิจการมีคำสั่งซื้อพิเศษพิเศษเข้ามาเนี่ยเราจะตัดสินใจ ยอมรับหรือปฏิเสธคำสั่งซื้อนั้นดีนะ เราจะดูอย่างไรนะคะ รวมไปถึงการเลือกผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ทำให้เราได้กำไรสูงสุดนะคะ ในขณะที่เรามีข้อจำกัดต่างๆนะคะ และสุดท้ายเนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับการจำแนกผลิตภัณฑ์ณจุดแยกออกเนาะว่าเราควรจะจำแนกเพื่อขายหรือว่าผลิตต่อดีนะคะ ทีนี้เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นตัวอย่างของการใช้ข้อมูลในทางบัญชีเพื่อการตัดสินใจนะคะ ซึ่งเราก็จะยกเป็น case study ขึ้นมานะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยจำลองการคำนวณนะคะ แล้วก็ตัดสินใจกันจริงๆนะคะ ในหลักสูตรของเรานะ ซึ่งสำหรับหลักสูตรนี้เนี่ยเราก็ตั้งใจทำกันมากนะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ อยากให้ทุกท่านเนี่ยลองดูนะคะ เนื้อหาแต่ละ part ไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าท่านเรียนจบแล้วนะคะ ท่านก็สามารถทำแบบทดสอบท้ายบทได้นะคะ เพื่อขอรับหนังสือรับรองจากทางเรานะคะ ซึ่งในระหว่างการเรียนน่ะ ท่านไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนอย่างต่อเนื่องกันก็ได้นะคะ ในวันนี้อาจจะเรียนบางบทหรือว่าเรียนบาง part ไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาต่อ part อื่นนะคะ ภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ แล้วก็ท่านก็สามารถเก็บชั่วโมงได้นะคะเอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าเรียนบทเรียน part ที่ 1 กันเลยนะคะ ว่าบัญชีต้นทุนเนี่ยมันคืออะไรค่ะ